เฮ้ย ยังไงวันนี้กูขอตัวก่อนว่ะ พวกกูสามคนมีธุระพอดี
นี่พวกมึงจะทิ้งกูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย พวกกูมีงานเช้าจริงๆพวกเนี้ย
ขอโทษด้วย
โทษเว้ยเพื่อน
นี่กูยังโดนทิ้งไม่พอใช่ป่าวะ
พวกกูขอโทษ
เฮ้ย โทษจริงๆว่ะเพื่อนต้องไปละ
เออพวกมึงจะไปไหนก็ไปอะไรไปกูอยู่คนเดียวได้
โทษเหรอเฮ้ย
ไม่เศร้าไม่เศร้า
ไปเถอะ
ใจทำใจ เออ
เฮ้ย เฮ้ยปล่อยกูปล่อย เฮ้ย ปล่อยกู กูมึงจะเอาอะไร กูไม่มีอะไรจะเสียแล้วปล่อยกู เฮ้ย
เดี๋ยวมึงได้เกิดใหม่แน่
เดี๋ยวลงไป